สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างสงสัยครับ คลิปนี้จะเป็นตอนที่ 2 ของเรื่อง สิบ ไวรัสที่ร้ายแรงกับมนุษย์มากที่สุดนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ฟังตอนที่ หนึ่ง ผมได้วางลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วนะครับ อันดับ ห้า hiv ไวรัส เจ้าไวรัส hiv นี้เป็นสาเหตุของโรคเอดส์หรือโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องที่เรารู้จักกันดี ย้อนกลับไปช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เป็นช่วงแรกๆที่มีบันทึกว่ามีคนเสียชีวิตด้วยอาการภูมิคุ้มกันบกพร่อง แล้วก็มีการเสียชีวิตแบบนี้มาเรื่อยๆในแถวประเทศคองโก ซึ่งคนในสมัยนั้นยังไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่พวกเขาก็ได้มีการเก็บตัวอย่างเลือดของผู้เสียชีวิต และได้ถูกนำมาตรวจสอบในยุคปัจจุบัน และพบว่ามันก็คือเชื้อ hiv นั่นเอง เวลาผ่านไปจนถึงปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้เกิดโรคระบาดขึ้นในหมู่คนรักร่วมเพศ ทำให้เกิดอาการภูมิคุ้มกันบกพร่อง และเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก โรคนี้จึงถูกตั้งชื่อว่ากริด ที่ย่อมาจาก Gay Related Immune Deficiency ที่แปลว่าโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องของคนรักร่วมเพศ บ้างก็ตั้งชื่อว่า Gay Cancer ที่แปลว่ามะเร็งของคนรักร่วมเพศ หรือ Gay Plague ที่แปลว่าโรคระบาดของคนรักร่วมเพศ และมันก็ทำให้เกิดความเชื่อที่ว่าโรคนี้ระบาดเฉพาะในหมู่เกย์เท่านั้น จึงทำให้ไม่เกิดการระมัดระวังโรคนี้เท่าที่ควร จนทำให้โรคนี้ได้แพร่กระจายเป็นวงกว้าง และมันก็ได้แพร่ระบาดเข้าไปสู่คนที่ไม่ใช่คนรักร่วมเพศในที่สุด ตอนนั้นเองนักวิทยาศาสตร์ก็ได้ตั้งชื่อโรคนี้ว่าเอดส์ที่ย่อมาจาก Acquired Immune Deficiency Syndrome หรือที่แปลว่ามีอาการภูมิคุ้มกันบกพร่อง หรือที่เรารู้จักกันในชื่อโรคภูมิคุ้มกันบกพร่อง และช่วงเวลาเดียวกันนี้เอง นักวิทยาศาสตร์ก็ได้ค้นพบว่าโรคนี้ติดต่อผ่านทางเลือดและเพศสัมพันธ์ และในอีก สาม ปีถัดมา นักวิทยาศาสตร์ชาวฝรั่งเศสที่ผมอ่านชื่อไม่ออก และนักวิทยาศาสตร์ชาวอเมริกันที่ชื่อโรเบิร์ต กาโร นักวิทยาศาสตร์ทั้งสองกลุ่มนี้ได้ค้นพบเชื้อที่เป็นสาเหตุของโรคเอดส์ในเวลาใกล้เคียงกัน และเชื้อไวรัสชนิดนี้ก็ได้ถูกตั้งชื่อว่า hiv ที่ย่อมาจาก Human Immunodeficiency Virus หรือแปลเป็นไทยได้ว่าไวรัสภูมิคุ้มกันบกพร่องในมนุษย์ และนอกจากนี้นักวิทยาศาสตร์ยังได้พบอีกว่าเชื้อ hiv นั้นมีความคล้ายคลึงกับเชื้อ เอส ไอ วี ที่อยู่ในลิงชิมแปนซีบริเวณป่าทางตอนเหนือของประเทศคองโก นักวิทยาศาสตร์จึงเชื่อว่าที่ป่าในคองโกนี่แหละเป็นต้นกำเนิดของเชื้อไวรัส hiv โดยมันได้ข้ามสายพันธุ์มาจากลิงชิมแปนซีที่อยู่ในบริเวณนี้ ในสมัยก่อนการติดเชื้อ hiv นี้ก็เหมือนคำสั่งตาย คนที่ติดเชื้อให้เตรียมใจไว้ได้เลยว่าตายแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะโรคนี้ไม่มีทางรักษาได้ แต่ปัจจุบันเราได้รู้แล้วว่าคนน่ะตายเพราะโรคเอดส์ไม่ใช่เพราะว่าเชื้อ hiv ซึ่งในปัจจุบันนี้เราก็มียาต้านเชื้อ hiv ซึ่งมันทำให้คนที่ติดเชื้อ hiv ไม่ต้องเป็นโรคเอดส์ก็ได้ และคนที่ติดเชื้อ hiv นั้นก็สามารถมีชีวิตยืนยาวเหมือนคนปกติทั่วไป และยังมีงานวิจัยอีกว่าคนที่ได้รับยาต้านเชื้อ hiv จนจำนวนไวรัสในร่างกายเหลือน้อยแล้ว เขาก็ไม่สามารถแพร่กระจายเชื้อ hiv ผ่านทางเพศสัมพันธ์แม้ไม่ได้ป้องกันก็ตาม แต่ว่าบางอย่างเราก็อยากให้มันอยู่แค่ในงานวิจัย ไม่ต้องไปทดลองมันนะครับ อันดับสี่ อินฟลูเอนซ่าไวรัส หรือไวรัสไข้หวัดใหญ่ ไวรัสไข้หวัดใหญ่เนี่ยมีหลายสายพันธุ์มาก แต่วันนี้ผมจะมาพูดถึงไวรัสสายพันธุ์ที่ร้ายแรงที่สุดก็คือไวรัสไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ เอ โดยสายพันธุ์ เอ นี้ก็สามารถแบ่งย่อยไปได้อีกหลายชนิด โดยชนิดที่ชื่อดังที่สุดก็คือ เอช วัน เอ็น วัน ที่ได้ก่อให้เกิดการระบาดของไข้หวัดสเปนในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด ที่มีการคาดกันว่ามีผู้เสียชีวิตถึง ห้าสิบ ล้านคน และเจ้า เอช วัน เอ็น วัน ตัวเดิมนี้เองก็ทำให้เกิดโรคไข้หวัดหมูในปีคศสองพันเก้า ที่มีผู้เสียชีวิตแบบยืนยันว่าเป็นโรคนี้ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า คน แต่ก็มีคาดกันว่าผู้เสียชีวิตจริงๆมีประมาณ สามแสน คน แต่แค่พวกเขาไม่ได้รับการตรวจ และยังมีเจ้า เอช ทู เอ็น ทู ที่ก่อให้เกิดการระบาดของไข้หวัดเอเชียในปี หนึ่งเก้าห้าเจ็ด ที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตประมาณ สอง ล้านคนทั่วโลก และยังมีเจ้า เอช ทรี เอ็น ทู ที่ก่อให้เกิดการระบาดของไข้หวัดใหญ่ในฮ่องกงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตประมาณ หนึ่ง ล้านคนทั่วโลก เอาใกล้ๆนี้หน่อยก็คือเชื้อ เอช ไฟว์ เอ็น วัน ที่ก่อให้เกิดการระบาดของโรคไข้หวัดนกในปี สองพันสี่ ที่ทำให้มีผู้ติดเชื้อทั่วโลกอยู่ที่ แปดร้อยหกสิบเอ็ด คน แต่มีคนเสียชีวิตถึง สี่ร้อยห้าสิบห้า คน ซึ่งอัตราการเสียชีวิตนั้นมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าผู้ติดเชื้อเจ้า เอช ไฟว์ เอ็น วัน ตัวนี้จะต้องตายมากกว่าครึ่งหนึ่งเลยทีเดียว ในปัจจุบันนี้เจ้าเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่แต่ละสายพันธุ์ก็ยังคงอยู่กับเราอยู่ เพียงแต่ว่าเราสามารถที่จะควบคุมการระบาดของมันได้ และเราก็หวังว่าสักวันหนึ่งเราจะสามารถกำจัดมันไปได้จากโลกนี้ตลอดกาล อันดับสาม ฮันตาไวรัส หรือที่คนไทยใช้ทับศัพท์กันว่าไวรัสฮันตา ในเดือนมีนาคมคศสองพันยี่สิบ หรือหนึ่งเดือนที่ผ่านมาในเวลาที่ผมอัดคลิปนี้ ได้มีข่าวว่าชายชาวจีนเสียชีวิตคารถบัสขณะที่เขากำลังเดินทางไปทำงาน ณ มณฑลซานตง ประเทศจีน ผลชันสูตรศพออกมาว่าชายคนนี้เสียชีวิตด้วยไวรัสฮันตา เจ้าไวรัสตัวนี้ได้ถูกบันทึกครั้งแรกในศตวรรษที่ สิบสอง ที่ประเทศจีน และได้มีการศึกษาทางการแพทย์อย่างจริงจังในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด โดยเริ่มที่ประเทศจีนเป็นประเทศแรก จากนั้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ทหารของสหประชาชาติกว่า สามพัน นายในสงครามเกาหลีได้ล้มป่วยด้วยโรคประหลาด โดยต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก หรืออีก ยี่สิบ ปีถัดมา นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบว่ามันเกิดจากเชื้อไวรัสชนิดหนึ่ง ซึ่งเขาได้ตั้งชื่อมันว่าไวรัสฮันตา ตามชื่อแม่น้ำของเกาหลีที่ชื่อแม่น้ำฮันตาน ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ได้เกิดการระบาดของมันที่ยูทาห์ โคโลราโด นิวเม็กซิโก และอาริโซนาในสหรัฐอเมริกา โดยการระบาดครั้งนั้นมีการบันทึกไว้ว่ามีอัตราการเสียชีวิตถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าถ้ามีผู้ติดเชื้อสองคนก็จะมีหนึ่งคนที่ต้องตาย โดยอาการของคนที่ติดไวรัสชนิดนี้จะแบ่งเป็นสองกลุ่ม ได้แก่กลุ่มที่ติดเชื้อที่ปอด และกลุ่มที่ติดเชื้อที่ไต โดยกลุ่มที่ติดเชื้อที่ปอดจะทำให้หายใจลำบาก ส่วนกลุ่มที่ติดเชื้อที่ไตจะพบอาการปัสสาวะผิดปกติ มีเยื่อเมือกสีแดง และในรายที่อาการรุนแรงจะทำให้เลือดออกที่ไต ไตวาย และเกิดอาการช็อกได้ โดยที่ทั้งสองกลุ่มนี้จะมีไข้ หนาวสั่น ปวดหัว ปวดกล้ามเนื้อ และคลื่นไส้อาเจียนเหมือนกัน โดยเจ้าไวรัสชนิดนี้จะอาศัยอยู่ในตัวสัตว์ฟันแทะ เช่นหนู แต่มันจะไม่ทำอันตรายกับสัตว์พวกนี้ โดยที่มนุษย์เราจะได้รับเชื้อจากการหายใจเอาฝุ่นละอองที่ปนเปื้อนอุจจาระ ปัสสาวะ และน้ำลายของสัตว์ที่มีเชื้อเข้าไป หรืออาจจะถูกสัตว์พวกนี้กัดก็สามารถทำให้ติดเชื้อได้เช่นกัน และปัจจุบันเรายังไม่มีวัคซีนป้องกันเจ้าไวรัสตัวนี้นะครับ แต่เราก็ยังโชคดีอยู่บ้าง เพราะเจ้าไวรัสฮันตานี้ไม่สามารถแพร่กระจายจากคนสู่คนได้ ก็ดีแล้วล่ะครับ เพราะอัตราการตายมันสูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว อันดับสอง ลาบี้ไวรัส ลาบี้ไวรัส หรือไวรัสโรคพิษสุนัขบ้า เป็นไวรัสที่ก่อให้เกิดโรคกลัวน้ำ หรือโรคพิษสุนัขบ้าที่เรารู้จักกัน โดยชื่อลาบี้นี้มาจากคำว่าดุร้าย ไวรัสลาบี้นี้เป็นหนึ่งในไวรัสที่เก่าแก่มากที่สุดชนิดหนึ่ง โดยมีการค้นพบบันทึกทางการแพทย์และการรักษาโรคพิษสุนัขบ้าตั้งแต่สมัย สามพัน ปีก่อนคริสตศักราช หรือในยุคเมโสโปเตเมีย ถึงแม้ว่าไวรัสชนิดนี้จะมีมานานแล้ว แต่มนุษย์ยุคปัจจุบันก็เพิ่งรู้จักไวรัสชนิดนี้ในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด ที่บอสตัน ประเทศสหรัฐอเมริกา และหลังจากนั้นมันก็เริ่มระบาดไปยังรัฐอื่นๆ ก่อนที่จะลามไปยังยุโรปและเอเชียในเวลาต่อมา แต่ว่ามันไม่ได้แพร่ระบาดอย่างรวดเร็ว หรือติดไปทั่วบ้านทั่วเมืองเหมือนพวกไข้หวัด นั่นเพราะมนุษย์เราจะติดเชื้อจากการถูกสัตว์ที่เป็นพาหะกัดเท่านั้น ไม่ได้มีการแพร่ระบาดระหว่างคนสู่คน และสัตว์ที่จะเป็นพาหะของเชื้อนี้ได้ก็คือสัตว์เลือดอุ่นทุกประเภท โดยสัตว์เลือดอุ่นที่ใกล้ชิดมนุษย์มากที่สุดก็คือสุนัขนั่นเองครับ เขาจึงเรียกมันว่าโรคพิษสุนัขบ้า ซึ่งถือว่าโชคดีกับมนุษย์อย่างเราแล้วนะครับ ที่โรคพิษสุนัขบ้าไม่ได้แพร่ระบาดเป็นวงกว้าง เพราะปกติแล้วการติดเชื้อพิษสุนัขบ้าจะหมายถึงคำสั่งตาย เพราะผู้ติดเชื้อมีโอกาสเสียชีวิตถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และจะเสียชีวิตเร็วมาก โดยใช้เวลาแค่ประมาณ หนึ่ง สัปดาห์หลังจากแสดงอาการเท่านั้นครับ และก่อนที่จะเสียชีวิต ผู้ติดเชื้อจะมีอาการอัมพาตบางส่วน วิตกกังวล นอนไม่หลับ สับสน กระสับกระส่าย หวาดระแวง และประสาทหลอน และยังตื่นตระหนกเมื่อเห็นของเหลวด้วย ซึ่งเป็นที่มาของชื่อโรคกลัวน้ำนั่นเอง โรคพิษสุนัขบ้า นับว่าเป็นโรคที่แสดงอาการน่ากลัวเป็นอย่างมาก จนว่ากันว่าผู้กำกับภาพยนตร์หลายคนในยุคนั้น ได้ใช้อาการของโรคพิษสุนัขบ้า เป็นต้นแบบของหนังสยองขวัญของพวกเขา แต่เรายังโชคดีนะครับ ที่ในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า นักวิทยาศาสตร์ชาวฝรั่งเศสชื่อหลุยส์ปาสเตอร์ ได้คิดค้นวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าขึ้นมาสำเร็จ และสามารถใช้มันป้องกันและรักษาผู้ติดเชื้อได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทำให้ปัจจุบันนี้โรคพิษสุนัขบ้าได้ลดลงไปเป็นอย่างมาก และไม่ใช่คำสั่งตายอีกต่อไปแล้ว เพราะมันเป็นโรคที่สามารถรักษาได้แล้ว แต่ต้องรักษาให้ทันเวลานะครับ อันดับหนึ่ง ebola ไวรัส ไวรัส ebola นี้เป็นสาเหตุของโรคไวรัส ebola หรือชื่อเดิมของมันก็คือโรคไข้เลือดออก ebola โดยไวรัสชนิดนี้เกิดการระบาดครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ในสองประเทศได้แก่ประเทศซาอี หรือประเทศคองโกในปัจจุบัน และประเทศซูดาน โดยชื่อ ebola นั้นมาจากชื่อแม่น้ำ ebola ในประเทศซาอี ซึ่งเป็นสถานที่เกิดการระบาดครั้งแรกของไวรัสนั่นเอง โดยผู้ที่ติดเชื้อไวรัสนี้จะมีโอกาสเสียชีวิตถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว พูดง่ายๆคือถ้าติดแล้วตายเกือบหมดนั่นแหละครับ และนับตั้งแต่ปี หนึ่ง พันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก เป็นต้นมา ก็มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส ebola มาตลอดจนถึงปัจจุบัน และได้มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก เจ้าไวรัสนี้จึงถือว่าเป็นไวรัสคำสั่งตายอีกชนิดหนึ่งครับ นอกจากนี้ในช่วงปี สองพันสิบสอง ถึงปี สองพันสิบหก ไวรัส ebola ได้ออกจากแอฟริกาและได้มาระบาดยังยุโรปและอเมริกา ทำให้เรารู้ว่าแม้จะมีการรักษาพยาบาลอย่างดียอดเยี่ยมแล้วก็ตาม อัตราการเสียชีวิตของผู้ป่วยก็ยังสูงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ คือยังตายมากกว่าครึ่งอยู่ดี อาการของคนติดเชื้อนี้ก็จะเหมือนคนเป็นไข้เลือดออก ซึ่งจะมีอาการไข้ปวดหัว แล้วก็จะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ มีเลือดออก ตาเหลืองตัวเหลือง การทำงานของอวัยวะภายในล้มเหลว และเสียชีวิตในที่สุด ในปัจจุบันที่ผมอัดคลิปนี้นะครับ คือเดือนพฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบ ยังมีการระบาดของโรค ebola ที่องค์กรอนามัยโลกได้ประกาศให้เป็นภาวะฉุกเฉิน อยู่ที่ประเทศคองโกและยูกันดา และมันยังเป็นสถานที่ที่ใช้ทดลองวัคซีนป้องกันโรค ebola อีกด้วย โดยการทดลองนั้น วัคซีนมีผลสำเร็จถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และวัคซีนนี้ก็เพิ่งได้รับการอนุมัติจากองค์กรอาหารและยาของสหรัฐ เมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมานี้เอง นั่นทำให้วัคซีนชนิดนี้สามารถถูกผลิตเพื่อทำการค้าได้แล้ว และเราหวังว่าวัคซีนนี้จะทำให้เราสามารถเอาชนะโรค ebola ได้เหมือนโรคอื่นๆที่เคยผ่านมาในอดีต อันดับศูนย์ โคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า ไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า หรือที่เราเรียกกันว่า covid19 เป็นอีกหนึ่งวิกฤตทางสุขภาพที่เกิดขึ้นกับมวลมนุษยชาติ โดยองค์กรอนามัยโลกได้ประกาศให้การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสตัวนี้เป็นอีกหนึ่งการระบาดครั้งใหญ่ของโลก โดยเจ้า covid19 นี้เพิ่งเกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อปลายปี สองพันสิบเก้า ที่เมืองอู่ฮั่นประเทศจีน และปัจจุบันที่อัดคลิปอยู่นี้ โรคนี้ก็ได้ระบาดไปทั่วโลกแล้ว และยังไม่มีทีท่าว่าจะจบลงง่ายๆ ว่ากันว่าไวรัสโคโรนาสายพันธุ์นี้มีต้นกำเนิดมาจากค้างคาว แต่บ้างก็ว่ามันมาจากห้องแลบ หรือมีทฤษฎีสมคบคิดที่บอกว่ามันเป็นอาวุธชีวภาพอีกด้วย ซึ่งความจริงจะเป็นอย่างไรนั้น เราคงต้องรอเวลาอีกสักหน่อย ถึงจะได้คำตอบที่ถูกต้อง โดยข้อมูลจากวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบ มีผู้ติดเชื้อรวมทั้งสิ้นทั่วโลก สามล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันสี่ร้อยเจ็ด คน และมีผู้เสียชีวิตทั้งหมด สองแสนสองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสาม คน ซึ่งนับเป็นอัตราการเสียชีวิตประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถึงแม้เจ้าไวรัสตัวนี้จะมีอัตราการเสียชีวิตที่ต่ำมาก เมื่อเทียบกับเจ้าสิบไวรัสที่เราเพิ่งได้กล่าวมา แต่ถึงอย่างนั้นเราก็ไม่ควรประมาท เพราะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี้อาจจะเป็นคนในครอบครัวของเรา หรือคนที่เรารักก็ได้ และเราก็หวังว่าวิกฤต covid19 ในครั้งนี้จะจบลงในเร็ววันนี้ แล้วเราก็จะได้มาพูดคุยเกี่ยวกับเจ้าไวรัสตัวนี้กันอีกครั้งหนึ่งในอนาคต หากเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อจะเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปแบบนี้กันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ